สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งโลกอาชีพ
กทม.คาดว่าสาเหตุที่ทำให้ถนนพระราม 4 ยุบตัวอาจเกิดจากการขุดถนนเพื่อวางระบบสาธารณูปโภคแล้วกลบโดยไม่ได้วางเหล็กเส้นตามที่กำหนดคณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ร้อยละ 3 ตามคาดพร้อมปรับเป้า GDP ปีนี้เป็นร้อยละ 5.7 จากเดิมร้อยละ 4.9 นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมวางแผนปรับปรุงและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวตั้งเป้าหลังเปิดเสรีอาเซียนปี 2558 มียอดนักท่องเที่ยว 30 ล้านคนสร้างรายได้ 2 ล้านล้านบาท กระทรวงคมนาคมเตรียมใช้เครื่องตรวจผู้โดยสารอัตโนมัติให้บริการที่สนามบินสุวรรณภูมิวันที่ 11 เมษายนนี้เพิ่มความรวดเร็วในการบริการแม่ทัพภาคที่ 4 ยืนยันกองทัพพร้อมให้ความเป็นธรรมกรณีทหารยิงชาวบ้านเสียชีวิต 4 ศพที่จังหวัดปัตตานีหลังคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงสรุปผลว่าเจ้าหน้าที่รัฐกระทำต่อประชาชนจริงเบื้องต้นเยียวยารายละ 400,000 บาทตำรวจฝรั่งเศสล้อมจับชายชาวฝรั่งเศสเชื้อสายอัลจีเรียวัย 24 ปีผู้ต้องสงสัยกราดยิง 4 ศพหน้าโรงเรียนชาวยิวถูกยิงสวนได้รับบาดเจ็บ 3 นาย
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะในประมาณกลางเดือนหน้านะคะจะครบรอบ 100 ปีของการจมลงของเรือไททานิกซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของวงการเดินเรือสมุทรของโลกเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีจุดมุ่งหมายในการเดินทางค่อนข้างยาวไกลแล้วก็เป็นเรือสำราญที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทีเดียว แล่นออกมาเป็นครั้งแรกและก็เป็นครั้งสุดท้ายแหมสร้างเป็นภาพยนตร์โด่งดังทีเดียวนะคะแต่ว่าในระยะเวลา 100 ปีที่ผ่านมาสาเหตุที่แท้จริงของการจมลงของเรือไททานิกนั้นยังไม่มีใครพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนแต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจกันกับอาจารย์ดร.วิพันธ์แต่ว่าก่อนที่จะมาพูดคุยกันนะคะไปชมรายงานพิเศษชิ้นนี้กันก่อนค่ะ
วันที่ 15 เมษายนที่จะถึงนี้จะเป็นวันครบรอบ 100 ปีภัยพิบัติทางทะเลที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเมื่อเรือ Royal Mail Ship Titanic เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะนั้นต้องจมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกหลังจากออกเดินทางมาได้เพียง 5 วันจากเมืองเซาท์แฮมป์ตันของอังกฤษมุ่งหน้าสู่นครนิวยอร์กของสหรัฐทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 1,517 คนไททานิกออกแบบและสร้างโดยอู่ต่อเรือของบริษัทฮาร์แลนด์แอนด์วูฟประเทศไอร์แลนด์เหนือมีระวางขับน้ำ 46,328 ตันมีเครื่องจักรไอน้ำที่มีกำลังแรงถึง 46,000 แรงม้าความใหญ่โตและลักษณะแข็งแกร่งทนทานทำให้เจ้าของบริษัทมีความภาคภูมิใจถึงกับขนานนามเรือลำนี้ว่าเรือที่ไม่มีวันจมจึงแทบไม่น่าเชื่อว่าไททานิกจะประสบชะตากรรมที่เลวร้ายได้ขนาดนั้นเมื่อเวลาผ่านมาถึง 100 ปีหลังการอับปางของไททานิกผู้คนยังคงระลึกถึงโศกนาฏกรรมครั้งนั้นและยังมีความพยายามค้นหาสาเหตุที่ทำให้เจ้ายักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลลำนี้ต้องจมลงซึ่งในที่สุดก็พบคำตอบคำตอบดังกล่าวคืออะไรติดตามรายการช่วยคิดช่วยทำช่วงต่อไปค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย ที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว ไปกันดีกว่า ตกงานเลยเราจ่อยเด้
มิสุมารุให้
M Thailand ตามล่าหาพระเอก ร่วมโหวตหนุ่ม M ที่คุณชื่นชอบ ส่งมาที่ 4838555 รักใครชอบใครโหวตกันเยอะๆนะครับ ชมเทปพิเศษ 1 ชั่วโมงเต็ม 31 มีนาคมเที่ยงคืนตรง และชมรอบตัดสิน 1 เมษายน 5 ทุ่ม 15 ทางช่อง 3
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาหอมปิดทองจากเวชพงศ์โอสถ องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ 99 ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
คนร้ายจุดชนวนระเบิดสังหารเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบเหตุระเบิดตอม่อสะพานรางรถไฟ อำเภอเจาะไอร้อง ทำให้อาสาสมัครทหารพรานเสียชีวิต1คน ทหารและชาวบ้านบาดเจ็บ3คน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลาง เรียกผู้ประกอบการชี้แจงต้นทุนเดินรถสัปดาห์หน้า คาดว่าจะได้ข้อสรุป 25 เมษายนนี้บชน.จับกุมตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดนครบาล 3 4 นายที่ร่วมกับพลเรือนอีก1คน ยักยอกของกลางเป็นยาบ้า 35,200 เม็ด ยาไอซ์ 5 กิโลกรัม มูลค่านับ 10 ล้านบาทไว้จำหน่ายต่อ สาธารณสุขเชียงใหม่เผยตัวเลขผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาช่วงวิกฤตหมอกควัน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงปัจจุบัน สูงกว่า 100,000 คนแล้ว ส่วนใหญ่ป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจ เกิดเหตุระเบิดหน้าสถานทูตอินโดนีเซียในกรุงปารีสของฝรั่งเศส สร้างความเสียหายบางจุด แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ขณะนี้ยังไม่แน่ชัดว่าคนร้ายพุ่งเป้าโจมตีใคร แผ่นดินไหวขนาด 7.4 ริกเตอร์ทางตอนใต้ของเม็กซิโก มีผู้บาดเจ็บ 11 คน บ้านเรือนเสียหายกว่า 800 หลัง และยังเกิดอาฟเตอร์ช็อคตามมาอีกหลายครั้ง
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับเรื่องราวอายุครบ 100 ปีของการจมลงของเรือไททานิกซึ่งโด่งดังกันไปทั่วโลกนะคะ วันนี้เราจะมาค้นหาสาเหตุกันเราจึงได้เรียนเชิญท่านอาจารย์ดรวิพันธ์เรืองพิทยาอธิการบดีจากเอเชียนยูมาสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนของไททานิกนะคะ
สวัสดีครับ
เชิญโรสมาไม่ใช่ <laughs> น้องใหม่ค่ะสุคนธวาเกิดนิมิตค่ะ สวัสดีค่ะใหม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เหมือนโรสเลยนะคะ
สวัสดีครับ
เหรอคะ
มาเนี่ยนะคะนี่ก็เป็นแฟนไททานิกเหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่ทาปากสีเดียวกับโรสเลยนะคะเนี่ย
นี่จัดเต็มมาเลย อันนี้คู่กับแจ็คหรือเปล่าคะอาจารย์ <laughs> เป็นแฟนไททานิกอยู่
จ้ะ ก็เป็นแฟนนะคะแต่ว่าก็ดูเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
อ๋อสมัยปูน
10 ปีที่แล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยพูดง่ายๆว่าอยากโดดเรียนมาดูหนังเรื่องนี้
จริงหรือเปล่าเพราะว่าชอบเรื่องนี้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าจริงๆเราชอบเพราะว่าอยากเห็นความอลังการหรือฟอร์มหนังที่เขาถ่ายกันมานานมากขนาดนี้เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างชอบดูหนังแล้วพอหนังฟอร์มยักษ์มาเนี่ยต้องไม่พลาด
อื ม อันนั้นในเรื่องของ production
ใช่ค่ะ
ใน ส่วนเรื่องของเนื้อหาล่ะ
เนื้อหาค่ะจริงๆแล้วใหม่ก็อยากจะดูเหมือนกันนะคะว่าเรือที่สร้างด้วยโลหะ
อืม
เป็นเรือลำแรกที่สร้างโลหะ
อืม
เป็นเรือลำแรกของโลกอย่างเงี้ย
อืม
มันจะจมได้จริงเหรอมันจะจมยังไงมันจะแตกหักยังไงเพราะโลหะนี่คือเหล็กทั้งลำอะค่ะมันไม่มีทางที่มันจะจมไปแบบทั้งอันได้แล้วแตกหักครึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ซึ่งเราตอนนั้นเราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมที่มันล่มลงจมลงมาแบบนั้นใช่ไหมแต่อยากไปดูว่า
ใช่ค่ะ เรื่องจริงค่ะใช่ค่ะ อยากดู
สาเหตุแล้วไปดูแล้วได้ ได้คำตอบไหม
ก็ จริงๆแล้วอินกับความรักมากกว่า
<laughs>
<laughs> อินกับความรัก
ลืมวัตถุประสงค์ไปเลย
ก็ได้คำตอบนะได้คำตอบนะคือจริงๆแล้วหนังเนี่ยที่ดูตอนนั้นนะมันเหมือนกับว่า มันค่อนข้างเรือวิ่งไปหา น้ำแข็งแล้วก็ชนค่ะแต่พอได้รู้ความจริงว่าเอ้ยจริงๆตอนนั้นช่วงที่เขาออกเรือเนี่ยมันเป็นช่วงที่
<laughs> น้ำแข็งใช่ภูเขาน้ำ
มืด
อื
แล้วก็สภาวะหรืออุณหภูมิของบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนตอนที่ออกเรือมาวันแรกมันค่อนข้างมืดผิดปกติแล้วทำให้เขาอะหลง
ม อ่า อ่า
เรือเนี่ยหลงพัดไปภูเขาน้ำแข็งก็เลยชนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันหนุนขึ้นมามันสูงค่ะมันก็ทำให้มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น
อืม โอ้โหนี่ได้ข้อมูลล่าสุดมาจากไหนคะ
จริงๆแล้วก็ทราบมาก่อนบ้าง
คือหลังจากแต่ว่าหลังจากที่ดูหนังไปแล้วใช่ไหมตอนดูหนังนั้นยังไม่รู้เลย
แล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่ใหม่ว่านั้นเป็นจริงๆหรือเปล่าต้องเรียนถามอาจารย์แน่อาจารย์
ค้นพบจริง
<laughs>
นี่ ยังไงถึงกลายมาเป็นวิศวกรนักเรือไททานิกได้
อันนี้มันเผอิญมันมาออกมา กับ หนังสือเรื่อง
นิตยสาร
Sky and
Telescope
Sky and Telescope
อื
แล้วก็
ม
หนังสือพิมพ์ Times เขาก็มาอ้างถึงหนังสือเล่มนี้
อ๋อ ค่ะ
Sky and Telescope
อ๋อ
ว่ามันเป็นเพราะนักวิทยาศาสตร์3คนเนี่ย
ๆอืม
ไป อธิบายว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อืม
และเป็นอย่างที่น้องใหม่ว่าไหมคะอาจารย์ขาที่ทำให้ไททานิกล่ม
นะ คือไททานิกเนี่ยไปชน ไอ้ iceberg
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ภูเขาน้ำแข็ง
และภูเขาน้ำแข็งนี้มาอย่างไร
อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าในช่วงนั้นเผอิญเป็นช่วงที่เดือนมกราเนี่ยเป็นเดือนที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ กับโลกอยู่เส้นเดียวกัน
เอ้าไม่ได้ครบ100 ปีเมษาเหรอคะอาจารย์
ไม่ใช่อยู่เส้นเดียวกัน
คือหมายความในเดือนมกราก่อนหน้านั้น
และ ก่อนที่จะชน
ก่อนที่จะชน อ๋อก่อนที่จะชน
อืม
แล้วพอดี
ค่ะ
พระจันทร์กับโลกนี่อยู่ใกล้ที่สุด
อื
อืม
ม
ใกล้กว่าอีก 6,000 กิโล
อ่า
นะตกลงแรงดึงดูดของดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
มีแรงดึงดูดน้ำในทะเลเนี่ยนะในมหาสมุทร
ค่ะ
มาก
เนี่ยมากขึ้น 74%
อ๋อ
อ๋อ
น้ำก็ขึ้น
ค่ะ
อืม
ตอนนี้
อย่างที่ใหม่บอกนะ
จะ
น้ำหนุนค่ะ
น้ำมันสูงขึ้น
เห็นชัดๆว่า
น้ำหนุนขึ้นมา
ไอ้นี่นะอันนี้ให้ดู นะฮะว่าพระอาทิตย์
ค่ะ พระอาทิตย์
แล้วก็พระจันทร์
แล้วก็โลก
แล้วก็โลกอยู่ตรงกลางก็ดึงให้
อ๋อโลกอยู่ใกล้พระจันทร์มาก
น้ำมันขึ้นใช่ไหมครับ
อ่า
ตอนนี้อันนี้ก็เห็นชัดๆว่า ไอ้ก้อนน้ำแข็งเนี่ยธรรมดามันติดอยู่ที่เกยตื้นอยู่
อือฮึ
ค่ะ
แต่ในที่พอน้ำขึ้น มันก็ลอย
อ่า
อืม
เหมือนกับเวลาหญิงเรือมันจอดเกยตื้นอยู่
ค่ะ
ทำไงถึงเรือลอย
ก็ต้องน้ำขึ้น
ก็น้ำขึ้น
น้ำ
ขึ้น
นี่
ขึ้น
ใช่
ไอ้น้ำแข็งนี่ก้อนนี้เหมือนกัน
อ๋อมันก็เลยลอยขึ้นมา
อืมแต่น้ำแข็งมันก้อนใหญ่มากเลยนะคะมันลอยได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ลอยขึ้น ใหญ่มากสิ โอ้ยใหญ่เท่าไหร่ก็ลอยได้เอาเรือไททานิกใหญ่ไหม
<laughs> นั่นอะไรกันเลย
ใหญ
แล้วก็ทำไมลอ่ ยได้ล่ะ เหมือนกัน ใช่ไหม
เออ
เสร็จแล้วตอนนี้
มวล
น้ำแข็งนี่นะฮะ
ค่ะ
มันเกิดขึ้น แถวนี้ แล้วก็เป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ลอยลอยลอยมา
คือตอนนั้นมันเดินทางออกมาจากอังกฤษใช่ไหมคะ
อังกฤษ
ไม่ใช่ไอ้นี่เรือออกมาจากอังกฤษนะฮะ
ค่ะเรือออกมา
ใช่
แล้วไปฝรั่งเศส
จากอังกฤษอ่าฮะ
ใช่
แล้วจากฝรั่งเศสไปไอร์แลนด์
อะฮะ
แล้วเสร็จแล้วก็ทุ่มมุ่งตรงมาที่อเมริกา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าไอ้น้ำแข็งพวกนี้มันมีแยะเลยเป็นก้อนๆเนี่ยนะใหญ่ๆเป็น
แถวกรีนแลนด์น่ะ
iceberg นี่
แตกไป
เหรอคะ
นะกรีน
เรื่อย
แล้วก็ค่อยๆลอยลงมา
ๆ
แล้ว
โอ้โหมา
อืม
ตอนนี้
ไกลเหมือนกันเนาะ
ใกล้ที่แล้วเสร็จแล้วลอยนี่มาถึงก็มา เชี่ยกันตรงนั้น
ชนกันพอดี
อืม
ชนกันตรงนั้นแล้วคืนที่ชนเนี่ยเป็น คืนเดือนมืด
อืมที่ใหม่บอกว่าสภาพ
อืม
นี่ไงฮะ
อุณหภูมิต่างๆมัน
ให้เห็น
มืดสนิท
แปรปรวน
ชัดๆไง
เลยใช่ไหม
ว่าเห็นไหมฮะ
ใช่
ว่าเห็นไหมว่าไอ้ตัวน้ำแข็งเนี่ยเกือบจะมองไม่เห็น
ค่ะ
อืม
นะฮะ เสร็จแล้วตามปกติคุณเห็นไหมฮะข้างๆเรือนั้นมันมีฟองน้ำสีขาว
ตรงไหนคะ
นี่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 
ๆนี่ในฟองใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ฟองเออเวลาเรา
ค่ะ
แต่
แล่นเราก็จะเห็นฟองน้ำอยู่
อืม
ฟองน้ำ
แล้ว
แล้วก็เวลากันน้ำแข็งเนี่ยเวลามันลอยเนี่ยมันก็จะมีฟองขาวๆ
อืม
อ๋อ
แต่พอคืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงบ
มองไม่เห็น
อ๋อไม่มีลม
ไม่มีลม
อ๋อ
อืม
น้ำแข็งก็เลยเห็นไหมอยู่ข้างๆไม่เห็นมีฟอง
โอ้โห
อะฮะ
มันทุกอย่างประจวบเหมาะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เนาะ
และไอ้คนที่อยู่ข้างบนนี่นะคนที่อยู่ข้างบนนี่นะ
ใช่
ก็ไม่เห็นอีก
ก็ไม่เห็น
มองไปไม่เห็น
เพราะเรือมันบังด้วยแหละค่ะ
แต่พอเห็นโทรศัพท์ลงมามันสายเสียแล้ว
เออ อ๋
ใช่
แล้วก็ไอ้น้ำแข็งเนี่ยมันก็ชนแต่ชนตรงๆนี่ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาสร้างไว้
อ ให้กระแทกได้
กันชนนะแต่
อืม
อ่า
ว่าไอ้ข้างๆถูกฉีกออก
อ๋อมันถลายไป
แข็งกับแข็งมาเจอกันไง
เออ
พอฉีกออกปั๊บนี่นะมันก็เลยเกิด
มันน่าจะปะทะ
พอ5 ทุ่มเสร็จๆเนี่ย
ค่ะ
ชน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง40 นาที
อืม
ก็จม
เนี่ย ก็จมอันนี้ลักษณะที่จมนี่ National Geographic เขาก็
ใช่ อย่าง
วาดออก
ดูน่ากลัว
นี้
มาให้เห็น
อย่างนี้
เนาะ
ชัดๆเลยนะฮะ
เลยค่ะ
ว่าตั้งแต่ชน
เฮ้ยขนาดอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเจ้าด้านการเดินเรือเนาะ
นะนี่เห็นไหมครับ แล้วเสร็จแล้วค่อยๆก็มาแล้วตอนนี้
เออ
ชนแล้วตอนนี้น้ำเข้าไปตรงนี้เนี่ยเต็มที่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็หนัก
หนักก็เท
หนักมันก็เทแล้วก็หักเลย
หักเออหัก
อืม
หักไอ้ตรงนี้เห็นนะเห็นไอ้ช่องหักใช่ไหมฮะ
กลาง เออ
แล้วก็หักตรงนี้พอหักเสร็จปุ๊บไอ้ส่วนนี้ก็จมลง
อืม
เออเอ๊ะก
ใช้เวลา2 ชั่วโมง40 นาที
ารเรียนรู้คือหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องตั้งแต่ประวัติศาสตร์เป็นร้อยปีแล้วเราจะต้องมาค้นคว้า
ใช่ ทำไม
ศึกษาทำไมเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาหาเหตุผลร่วมกันนะคะว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ในเชิงค้นหาความจริงถึงสาเหตุของการจมของไททานิกเนี่ยมันจะให้อะไรกับเราบ้างพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
ได้ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
คงไม่สร้างไททานิก
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย ที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
จากทุนประเดิมพระราชทาน 100,000 บาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ 99 ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม 99 ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ผู้หญิงอยากให้ผู้ชายดูแลแค่ไหน
ต้องถึงขั้นถือกระเป๋าเดินตามเลยหรือเปล่าคะ
เวลาโกรธอยากให้ผู้ชายรู้หรือเปล่าคะ
สารพัดความรักของผู้หญิงที่อยากให้ผู้ชายรู้ติดตามวันพฤหัสนี้ค่ะ
ติดตามวันพฤหัสนี้ค่ะ
พฤหัสบดีนี้ใครที่รอชมหน้าตาและคุณสมบัติของ New iPad ห้ามพลาดนะคะ รอชมในแจ๋ว 9:40 น.ค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแก้ไออาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ 99 ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อนะคะ กับเรื่องราวของโรสน้องใหม่สุวรรณวายจริงเราคุยเรื่องไททานิกแหละกับอาจารย์ดรวิบด้วยอาจารย์กำลังเล่าให้ฟังว่าไปอ่านหนังสือมาแล้วก็ค้นพบสาเหตุ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยเนอะทำไมเราต้องมาเรียนรู้ค้นหาคำตอบว่าจริงๆแล้วตกลง
อืม บางคนลืมไปแล้วด้วยค่ะ
มันล่มเพราะอะไร อันนี้มันมีประโยชน์อะไรอะคะอาจารย์
ใช่
ก็ทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผล
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีเหตุและผลเราก็ไม่รู้เพราะอะไร
อ่า
แม้กระทั่งทุกข์ของเราทุกวันนี้มาจากไหน ก็ต้องมาจาก
เพื่อขจัด
อวิชชา มาจากอวิชชา
เขาเรียกว่าต้องรู้ต้นเหตุ
เราจะได้รู้ นะ
สาเหตุมันถึงจะแก้ปลายเหตุได้จะได้ไม่ต้องมีแบบนี้อีกแล้วโศกนาฏกรรมที่แบบว่าครั้งยิ่ง
จะได้ไม่กล้าขึ้น จะได้ไม่กล้า ใช่ไหม
ไม่อัน
ใหญ่
กลัว
นี้ทั้งหมดมันก็คือว่าเหมือนหลักพุทธศาสนา ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุธรรมทั้งหลายดับลงได้ด้วยการดับเหตุ
มีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นอีกไหมคะอาจารย์
ก็ไททานิกลำที่สองเป็นยังไงล่ะ
โอ้แต่
ใช
มันคง่ไม่มันไม่อลังการเท่า
แล้วเรือจริงๆเรือจริงๆถ้าเราศึกษานี่นะมันเรือสองลำที่สร้างขึ้นมาบอกว่าไม่มีทางจม
ไททานิก2
ใช่
ก็คือเรือไททานิกหนึ่งและเรือยามาโต้
ค่ะ ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
อืม
ยามาโตะค่ะ
นั่นนะ ก็จมทั้งสองลำเหมือนกัน
ใช่แปลกมากเลย
ในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่ impossible ตอนนี้
แน่นอน ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน
ถ้า เราบอกว่าแน่นอนจนกระทั่งแน่นอนแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่แน่นอน
เพราะจริงๆก่อนหน้านี้ที่ใหม่ทราบมาคือเขาบอกว่ามีการสื่อสารจากวิทยุมาว่าแบบมีการเตือนแล้วว่าตอนนี้มีพวกมรสุมต่างๆนะให้ระวังอะไรเงี้ยแต่ว่าทางเรือไททานิกก็แบบยังเชื่อมั่นในสิ่งที่เรือเขาแข็งแรงอยู่
อืม
แต่ว่าในช่วงนั้นปี รู้สึกว่า
1910 2 1912
1912 ตอนนั้นยังไม่มีเรดาร์
อ๋
เพราะเรดาร์
อืม
อ
คิดในตอนสงครามปลายสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะใช่ใช่อันนี้คือสงครามโลกประมาณช่วง
แล้วก็ professor ที่ Imperial College เนี่ยเป็นส่ว
เอาเป็นคนคิดเรดาร์
นทางนี้
อืม
อืม
ตอนนี้เราก็เลยรู้ว่าตอนนั้นนะมันยังรู้ไม่ถึง
อืม
นะ
อืมวิทยาการยังก้าวไปไม่ถึง
ยังต้องใช้เขาเรียก
ใช่
visual ใช้สายตามองกัน
สายตามอง
ค่ะค่ะ
นะฮะ ตอนนี้เรารู้เหตุผลแล้ว เราก็พอที่จะ
อืม
บอกได้ว่าอะไรเกิดขึ้น นะเรียงลำดับได้
อืม
แล้วเสร็จแล้วเราจะได้ไม่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ค่ะ อ่าศึกษาเพื่อไม่ให้
อืม
ตอนนี
เกิด้ซ้ำอีก
คนเราส่วนใหญ่ไม่อ่านประวัติศาสตร์ ก็เลยซ้ำแล้ว
ค่ะ
ใช
ซ้ำเล่าอย่างนั้น
่
อืม
เหมือนกับสงครามเกาหลีใช่ไหมครับ
ค่ะ
มัน 400 กว่าปีก่อนเกิดแล้วเหมือนกันเลย ระหว่างญี่ปุ่นกับจีน
อืม
แต่แมคอาเธอร์ ก็ไปก็ถึงที่ยาลูถนนแม่น้ำยาลูก็เกิดอย่างเดียวกันเกิดขึ้นอีก
ค่ะ
อันนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
อืม
อืม
ค่ะเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
เพราะคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าเป็นเรื่องไกล
ครับ
ดูอย่างนี้แล้วกล้าขึ้นเรือไหมเคยคิดไหมว่าดูในหนังเอ๊ะถ้าเป็นเราเราจะทำอะไรยังไง
ตัว ทุกวันนี้เนี่ยกลัวนะคะกลัวน้ำเพราะว่าตอนเด็กๆเคยเกือบจะตกเรือ
อ๋อเหรอคะ อ่าอ่า
กับแม่แล้วก็คิดอยู่ว่าแบบถ้าหากว่าไปก็คงจะต้องดูให้ดีว่าโครงสร้างเรือเป็นไงคงต้องศึกษารายละเอียดเลยว่าตอนนี้มรสุมเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงมีสภาวะแปรปรวนไหมของอากาศฟ้ามืดฟ้าสว่างแค่ไหนเรือแข็งแรงแค่ไหนรับน้ำหนักได้ยังไงชูชีพพร้อมไหมอย่างนี้เลย
อื ม <laughs> เราต้องศึกษาเลยนะ
เพราะว่าไททานิกชูชีพไม่พอไง
อ่าอ๋อนี่ดูจากหนังแล้ว <laughs>
เขาถึงได้เสียชีวิต เยอะมากเสียชีวิตเยอะ
ใช่ใช่ ไม่ ถึงมี
ถึงพอก็ตาย
ก็ตายแข็งตาย
ใช่ค่ะเพราะมันเยือกเย็นมาก
เพราะว่า มันเย็นมาก
มันเยือกจุดเยือกแข็งเลยค่ะ
อืม
เยือกแข็งหนาว
น้ำ
อืม
เพราะว่าเห็นมันน้ำแข็งมันลอยอยู่ มันก็ต้อง
อืม
ใช่
ประมาณน้ำแข็งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง
แล้ววันนั้น ผมไป ต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ลงเรือ ถามก็มีชูชีพแล้วก็บอกไม่มีไม่ไป
เออจริงก็มันก็มีส่วนช่วยได้นะคะ
เออเนาะ
นะ
อ่า
อย่างน้อยก็ทำให้ความเสี่ยงน้อยลงนิดหนึ่ง
ใช่ใช่อุ่นใจคือยังมีลมหายใจอยู่
อืม
แต่เร
ได้นานขึ้น
ใช
ื่องน้ำเนี่ยผมบอกต้องระวังตลอดเวลา
่
<laughs> ค่ะ
ไม่เกิน4 นาที
หมายถึงจมมาเหรอคะ
ถ้าตกน้ำนี่นะ4 นาทีก็ตายจบเท่านั้นเอง
อืม
ถึงแม้เอาขึ้นมาได้เนี่ย
เออ
สมองก็ฝ่อไปแล้ว เสียไปแล้ว
อ๋อคน
อ๋อ
ครับ
ตกน้ำไป
ออกซิเจนมัน
ออกซิเจนไม่
ไม่ไม่ทำเลี้ยงสมอง
มันก็จะเป็น เขาเรียกเป็น cabbage ไปแล้วนะอันนี้ก็เลยบอกว่า
เออเป็น
อย่าไปดูถูกน้ำ
อืม
อืม
แล้วก็น้ำนี่ถือว่าเป็นของเป็น
อันตรายเหมือนกัน ของเป็น
ไม่ใช่ของตาย
คืออะไรอะคะ
เอาไม่ใช่ของตาย
ไม่ใช่ของตาย
<laughs> น้องน้องใหม่ถามว่า
น้ำ
คืออะไรอะคะ
คืออะไรคะอาจารย์คะ
คืออย่างเช่น ยกตัวอย่างให้ น้ำท่วมของเราคราวที่แล้ว
ค่ะ
อืม
เราไปเล่นกับน้ำ
อ่าเอาอยู่
น้ำมันไหลลงทะเล ก็ดันให้มันอยู่ก็เลยอยู่เป็นหลายเดือนเล
อ๋
<laughs> อ่า
ย ใช่ไหมครับ
อ
ค่ะค่ะ
นี่คือเราไปทำอย่างนั้นไม่ถูก เราต้องเป็นไปตามธรรมชาติ
อืม อืม
แล้วทำให้เราเสียหายน้อยสุด
อืม
จะมาก็ให้มาแล้วก็ให้ไป
ให้ไป
ให้รีบไป
อืม
แล้วก็ จัดการเสีย
ค
น้ำเห็นไหมตะกี้บอกว่าถ้าเอาน้ำหยดลงไปเรื่อยๆนะแม้กระทั่งเหล็กยังเป็นรูได้ เลยเห็นไหมเขามีเครื่อง
หยดลงหินทุกวันหินยังกร่อน
หินยังกร่อนเขายังมีเครื่องเลยเครื่องที่ใช้น้ำเนี่ยเขาเรียก implosion technique เอาน้ำยิงไปเนี่ยเจาะ เหล็กเนี่ยเป็นการเจาะเหล็กโดยใช้น้ำ
ค่ะพลังน้ำเหลือเฟือสร้างเขื่อนพลังน้ำ ทำไฟฟ้าอะไรได้
และยกตัวอย่างคนไม่รู้ สมมุติน้ำมันอยู่แค่เมตรเดียวนี่นะแปลว่ามีความดัน1 ตันต่อตารางเมตร แต่ถ้าน้ำสูงเราสร้างเขื่อนสูง7 เมตร ความดันมัน7 ตันต่อตารางเมตร
พังก็เข้าถึงที่เขื่อนพังกันเป็นแถวที่สร้างกำแพง
เนี่ยแล้วมันก็พังกันอย่างนั้นแหละเราไปดูถูกน้ำไม่ได้
วันนี้ก็ได้บทเรียนนะคะจากน้องโรส <laughs> ผู้ติดตามไททานิกนะคะแล้วก็ได้ข้อมูลดีๆจากอาจารย์วิพันธ์ขอบคุณอาจารย์วิพันธ์ขอบคุณนะคะน้องใหม่นะคะมาช่วยคิดจะทำกับเราแต่เช้ายังสวยสดใสมาเป็นสีสันให้กับรายการด้วยเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันปิดท้ายที่ทางข่าววันนี้มีอะไรน่าสนใจวันนี้เรา3 คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเด็กคิดเด็กทำในเช้าวันพฤหัสเพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าในวันหนึ่งคนกรุงเทพใช้ทรัพยากรน้ำไปมากถึง 265 ลิตรต่อคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นสถิติที่มากที่สุดในโลกเลยนะคะเบสเลยคิดว่าถ้าเราใช้ทรัพยากรน้ำกันมากขนาดนี้เราควรจะต้องตั้งสติก่อนใช้น้ำแล้วล่ะค่ะ ปัจจุบันนี้เพื่อนๆคงเห็นถึงปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็นปัญหาขาดแคลนน้ำรวมถึงปัญหาน้ำเน่าเสียตามแม่น้ำลำคลองซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากพฤติกรรมและวิถีชีวิตของมนุษย์เรานั้นที่ลืมคิดถึงวิธีใช้น้ำทั้งสิ้นจนทำให้น้ำค่อยๆลดลงเรื่อยๆจากเมื่อก่อนอย่างน่าตกใจทำให้หลายหน่วยงานทั่วโลกลุกขึ้นมาหาวิธีต่างๆเพื่อช่วยลดการใช้น้ำและเมื่อปีพุทธศักราช 2535 สมัชชาสหประชาชาติได้ตระหนักถึงความสำคัญของน้ำและกระตุ้นให้ประเทศต่างๆหันมาอนุรักษ์และชี้ถึงประโยชน์ของน้ำมากขึ้นจึงประกาศให้วันที่ 22 มีนาคมของทุกปีเป็นวันน้ำของโลกหรือ World Day for Water ดังนั้นพวกเราจะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดที่สุดใช้น้ำเท่าที่จำเป็นไม่เปิดน้ำทิ้งไว้เพื่อที่พวกเราจะได้มีน้ำใช้ตลอดไปยังไงล่ะคะเบสพนาลัยสิงห์ทัศน์เด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ
วันนี้ต้องติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ฝ่ายค้านเตรียมยื่นกระทู้สดถามรัฐบาลเรื่องการย้ายปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะประชุมหารือเรื่องสถานการณ์ราคาข้าวกับสมาคมโรงสีข้าวไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะแถลงดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์